สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอดโจ เอฟ ซี หลาน้องอีกครับมาต่อกันคลิปนี้นะครับเดี๋ยว ต้นไม้กำลังจะเข้ามาครับ
ย่านแต่เขาวันนี้เราไม่เห็นเขาเจ้ามา
ฮะ มา จะบ่ได้เอาเคียนมายกไปเลยบ่
ห้องข้างหลังเด้อห้องหลัง ห้องไปเด้อห้องรอไปเด้อ บ่ได้บ่ได้ทางนี้ติด ห้องรอไว้ให้แน่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าห้องเด้อ
เอาเบิ่ง นะครับเดี๋ยวต้นเอาต้นไม้เข้ามานะครับ <coughs>
ตกหอยนี่นะ ลูกตกเขามาพี่ไอ้เนี่ย เขามาเลย
โอ้ฝีมือครับ
เบิ่งหลอดไฟเด้อ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ห้องรอห้องรอไอ้เบิ้งห้องรอไอ้เบิ้ง ห้องรอไว้ เหยียบเหยียบซ้ายเดี๋ยวว่าไอ้บอกมันไง
ได้ครับผ่านผ่าน โอ้ชัยโยชัยโย โอ้โหได้ครับได้ได้ได้ ชุมแสงครับ
เป็นไงเป็นไง
พ่อมันเอาลงสีได้บ่
ได้ครับได้ ได้
รัฐบาลเอาไป
เก็บไปบ่บ่หลายครับบ่หลาย
เอาบ่เมื่อยเอาหนี
มันแต่งได้บ่พ่อ
มันแดงได้
ได้แจ้งได้ครับ
มันแดงได้ ลงหนี
เอาเอาให้เพิ่นขุดหลุมก่อนดีกว่าให้เพิ่นขุดหลุมก่อน
ห้องรอแล้วเด้อจะ
ไม่ว่าบอก บอกใจกันเพิ่นว่าจะให้ปลูกหัน
แต่มันลงหนีลงลงลงกลุ่มหนีลง
เดี๋ยวเขาก็ตัดตัดงาบักม่วงลงให้เราเพราะว่าบักม่วงมันตายแล้วล่ะมันบ่ยั่งดอก
เอา ก็ตัดตัดดีแดงก่อน
พ่อมันมีต้นหน่อยบ่
นี่อยู่
ต้นนี้ยังกันเด้
แม่เขาไปเบิ่งที่ล่ะ
ต้นมังมีมีบ่
นี่
ต้นเท่าใดจ้ะ
มั่งนี่ต้นนั้นมันหูเสือสิหมื่นหกถึงหมื่นเจ็ด
นั่น ลดให้เราแน่
อันนี้ตกลง
ลดแล้วได้กินราคาตาเฮาเลยนี่
เราเป็นแฟนคลับเจ้าเลยไหม
ต้นมั่งมี
ราคาตาเฮาตาเฮานี่ผมนี่เป็นแฟนคลับ
มา
พ่ออยู่ไสร้านพ่ออยู่ไส
เรา ฮะนี่ก็อยู่หัวมุมแยกสมปอย
แยกสมปอยนี่ดิ
ตรงมุมตรงขามเอ็ก
แยกสมปอยเลี้ยวซ้ายไปทางไปทางอุทุมพรน่ะ
แอลคอนกรีตนั่นเนี่ย
หัวมุมบ่
ถึงแยกส้มปล่อยเลี้ยวซ้าย
นี่เขาไปเขาไปจากสีเกตไปเห็นบ่
เลี้ยวขวาไปร้านหมู
เขาก็สีเลี้ยวไปอุทุมพรมันสิอยู่มุม ติดลานร้อยแก้ว
เอาออกหมดตรงงานหรือว่าออก
แม่นลาน เอาเลื่อยไฟฟ้า
ตัดเบื้องต้นก็ได้
จะไปเบิ่งต้นมันมีมันใหญ่ส่ำใดทำต้นม่วงอยู่บ่
ใหญ่กว่านี้จักหลายเติบ
เอาลงมุมนั่นได้บ่ต้นนั้น
โอ้ยมันสิไปได้
ตรงผาพูดนาแรงพายุขามาเลยบอก
เออถามคะน้าแหม
ขามข้างหน้าขามข้างหน้าก็ต้องใส่รถได้คือกัน
ขาม ขามห้องสอบมาพอตังอยู่หน้าห้องสอบ
เอาต้องไปใส่เครื่องใหญ่เลย
เออ
เครื่องที่ละมันเดียวไปกินเบิดตัดไปคุ้ม
แล้วต้นจุ่มแสงที่ต้นหน่อยมันคือเอียงอ่ะ
เอ๊ะกระต้นนั่นที่งาม
จากบาท ไม่หน่อยเบิ้ง
เออรถแน่พ่อรถแน่
รถให้ลูกสาวแน่
ลดลดแล้วราคาตาเฮาราคาตาเฮา
รถให้ลูกสาวมาขอบคุณ
รถอีกแน่ เดี๋ยวให้อุ้งอิงมาต่อ
เออให้มาต่อแมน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 หน่อยแมนแมนเธอเป็นแฟนกับอุ้งอิง
ว่าอยากให้มาต่อแต่ว่าสิลดไว้โพด
กูเหมือนเวลาอยู่ไหนเขาว่าเขากับเจ้าก็ลูกคอยก็นอนฟังพวกเจ้าคนละ
ว่าออกกงไม่ก็สิเฮ็ดหยังล่ะ
มึงนึงก่อน เจ้าอยู่บ้านไม่หน่อยอยู่ว่าโหหนีเร็วแต่มันว่า
ว่าหันไปเอื้อนหาเพิ่นอยู่เฮือนบ่เห็นเพิ่น
เขาคือจะ
เดี๋ยวสิบังคับเอาต้นบกพอสร้างอยู่ข้างนอก
ว่านั่น
งามงาม
ไม่ใช่หาต้นบกไว้ให้เราเด้อ
ต้นบกอยู่ข้างล่างพอสร้างนั่น
หาต้นบกงามมาให้เราแน่ต้นบก
ต้นบกมีอยู่ ต้นงามๆนั่นเด้พอดีพอดีต้นนั้น
ต้นสแมน ต้นไหน
เนี่ยกระต้นอยู่หลังต้นนางกวักนั่นเด้ เห็นบ่
เออบ่ได้สังเกตว่ะ
ติดต้นไอ้
มีต้นนางกวักพร้อมบ่
สมิธแดง
นี่เรามี
เดี๋ยวขอยไปเบิ่ง
นั่งกวางก็คือต้นหมากกะลิงบ้านเฮา
ฮะ
คือบักบักคือบักโกนั่นบ่ครับหน่วยคือบักโกบักละมุดนั่นแหม
หมากกะลิง นั่งกวางคือหมากกะลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวออก
กะลิงจังได
หมากกะลิงต้นดำๆต้นดำๆ
เลยให้จังได
คือต้นโกนี่แม่แม่น้อย
เอาออกบ่ให้จะจังได
เอาไอ้นี่นะไอ้ตัดอันนี้ก่อนได้พอแม่หน่อยแล้วว่าเรา
แกงแกงช่วงมันก่อนเนาะ
เราเลี้ยงเลี้ยงใต้แหกวันนี้ถามมันยังเสร็จสิ้นให้คอยเฮ็ดสารใหม่ก่อนแล้วค่อยมาเอาออก
เบิ่งเด้อขอตัด
เนาะ
มันบ่ย่างดอกแล้วผมดินดู
ข่อยกระสร้างมันเอาเอาไว้ก่อนข่อยนี้ก่อนได้ว่าสิลมใส่หัวข่อย
ครับพอสร้างเลย
ไอ้หาพอสร้างนางกวักมันคือต้นบักโกนี่แม่นบ่
หมากกะลิง
หมากมันกินได้แม่นบ่
เอาคือดีแถเรื่อยอันเนี้ย
กินได้
เดี๋ยวเด้อ
ตัดแต่งใหม่แต่ว่ามันบ่ตาย
แม่นแม่นตาแตงแม่นหน่อยว่าเราเลี้ยงไปแห้งกันอยู่ก็ได้เอาไว้ก่อน
อ๋อต้นม่วงต้นนี้มันแต่ก่อนผูกเป้นอนอยู่นี่
โอ้
ที่ไปที่มา
อันนั้น
เราไม่มีเอาออก
มีปูเด้มีปูอยู่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ผูกเป้นอนสามเป้นอนเรียงกันอยู่นี่ข้างคอกงัวแต่ก่อนเอาไว้
หมายหมายถึงว่าต้นนี้บ่ครับ
งูแดงงูป่าเนาะ
ก่อน
ต้นกระดิ่งเบิ่งก่อน
เป็นต้นไม้
มันเป็นต้นไม้มันที่ไปที่มามันยังมีแต่
ต้นไม้แห่งความทรงจำ
บ่รถบ่โดนพ่อบ่โดน
เอาเลยแล้วคือคม
พ่อเอกบอกว่าต้นบกม่วงเนี่ยครับเป็นต้นไม้แห่งความทรงจำ
ดีเนาะเลยนี่ไหม
คมขาย
พกผ้าพร้อมเด้พอต้น
นี่ล่ะมันสิถือรถเจ้าตัวนี้ล่ะ
มันเป็นพกผ้าพร้อม
เอาเอาทะเบียนรถยังนี่พ่อใหญ่
ฮะ
ทะเบียนรถเจ้ายังนี่
ต้นกระดิ่ง
ซื้อรถจีเจ็ดอ่ะ
เออ
มันสิบ่ออกบ่
ออกแท้
ว่ามันสิออกหกเจ็ด
ออกแล้วเนาะ
โอ้เรือเราคมงาม
โอ้
ตัดเดียวงามเลย
ปาดเราตกแต่งให้พร้อม
หน้ากระดาษครับนี่หน่อย
โอ้ยหางนก
มืออาชีพของแท้เลยตัดแต่งอย่างดี
หางนกหางนก
เราตัดแบบมีศิลปะพร้อม
เอาว่าไอ้สิมาต้มไปกินบำรุงร่างกาย
ใครใครอยากกิน
บำรุงร่างกาย
รังนก
ว่าคอยต้มให้เจ้ากินคนแรกเลยของแท้เลยได้น่ะ
รังนกของแท้
รังนกสดๆ
เออ
บ่ต้องสกัดเด่น
สดๆเลยไม่ต้องสกัดเลย
เอาแบบมันคืออยู่เนาะคนเนาะ
โอ้ยเขาตา
ตัดจนเบิดต้นก็ยังบ่เบิดแบบเนาะ
แบน
โอ้
โอ้สายไฟครับเด้อ
สายไฟ เขาสร้างเขาออกมาเบิ่งไฟเมื่อใดบ่ล่ะ
แม่นมือสองมือบ่
เขาบ่บอกข่อย
โอ้
เออ
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่น
เร็วอีหลีเนาะ
เพิ่นรู้จักวิธีแต่งฟอร์ม
เอาไว้ ก่อนต้นมะม่วง
ตัดขอตัดหยังแล้วแต่ง
เพิ่นแต่งให้เลยเดี๋ยวนี้จักหน่อยใบมันขึ้นงามๆกัน
แต่งฟอร์ม
เบิ่งก่อนก็สิรอดบ่
เบิ่งก่อนถ้ามันถ้ามันบ่ตายมันก็สิแตกใหม่แหละแต่ว่า
ช่วงนั้นน้ำปูนไหลใส่เหงามันนะ
แม่นแล้วก็มันมันสิ
ดินถมแนวนี้มันบ่ยั่งนะ
ลดดินถมสูง
มันอันน่ะด้วงกินมันอยู่น่ะ
ต้นเก้าต้นแก้วบ่ได้เอาออกเจ้
มันเป็นอันนั้นน้ำปูน
มีที่
ด้วงกินบ่รอดดอกนี่
เพิ่นเทปูนมามันไหลใส่ยานมันบ่รอด
มีที่มาหม้องผูกเปลพ่อเอกว่าแต่
หม้องผูกเปนอนข้าง
มีที่ไปที่ม
ผูกเปนอน
คอกงัว
า
ข้างคอกงัว
แต่ก่อนงัวคอกงัวอยู่นี่ผูกเปนอน
ก็เลยบ่อยากเอาออกบ่ได้บ่อยากเอาออก
แม่นยามคืนก็นอนเล่นอยู่ข้างคอกงัวยาม
เฮ้ยหมองที่ลง
อากาศหน้าร้อน
นี่บ่ไหว
ครับ
ผูกเปนอนเรียงกัน
พอกันไทยแล้วมานอนอยู่นี่แหละแล้วว่ามีผู้หญิงชุดขาวมาส่องเมืองหนาเรา
เอา
เป
อืม
นี่แล้ว
นอนเรียง
เนี่
นอนอยู่
กันสามคนแต่ก่อน
ยอยู่เนี่ย
รู้ได้ว่า
พอกันใช่ถามแล้วเบิ่งตีละบ่เชื่อ
แสดงว่า
เราไปใส่ละเราไปใส่วันนี้ก็ไปเห็นแล้ว
เราไปกลับรถตู้ครับ
แล้วนอนอยู่ข้างบ่หรือไผนอนอยู่
บ่ บ่เราตันครับอยู่เด้อ
หัวรถผมเด้อหัวหน้า
เพิ่นซื้อมาแต่ร้านไหนนี่
ผู้หญิงชุดขาว อยู่นี่
อันไหนเรื่อย
นี่สนใจ
อุ้ยบ่อึดนั่นให้วัดสะดอกสะดุราชดอกสะดามีหมด
โรงพยาบาลกับมี
พันกว่าบาท แต่ว่าแบตเตอรี่ซื้อใหม่เด้ แบตเตอรี่มานำเขาน่ะมันน้อยๆแปลนๆบ่มีแฮง
เดี๋ยวตกลงไอ้ต้นเอ็นเท่าไหร่ไอ้เท่าไหร่หมื่นหนึ่งบอกไปหน่อยแล้วจะเอามาติดปลูกเลยมือนี้
แต่แก่มากกว่ากระเบิดละหมื่นหนึ่ง
เจ้าของซื้อมาต้นละพันหนึ่ง คุณ เลี้ยงมาปีเดียวสิ ราคาขึ้นหลายเนี่ย
ฮะ
เจ้าของซื้อมาพันเดียวเองต้นน่ะ ผู้พูดเขาไปถามมันแล้วแล้วไอ้พวกไอ้พวกขายกับพันหนึ่งกันบอก
เดี๋ยวเราใส่แน่นอน คงดีเลย
ก็ได้ใส่กันน้ำเพิ่นนี่แหละเนี่ยขึ้นกกไม้ก็ได้
โอ้ยนี่มันเป็นแบตอันนั้นนี่ว่ะ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่อันคือจังอยู่ในอันพัดลมน่ะ
เอาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ คลิปที่ยกต้นไม้ปลูกนะครับ
ซื้อมาใส่
คลิปนี้ รถเขามาได้แล้วครับรถเขามาได้เดี๋ยวมารอ เบิ่งคลิป นะครับ ปลูกต้นไม้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับ